สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาพบกับดิฉัน อันนี้เป็นวิดีโอแรกของ YouTube ของดิฉันนะคะ จะเป็นการรีวิวค่ะ อาจจะเป็นวิดีโอแรกหรือวิดีโอ2ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีวิดีโอหนึ่งที่ดิฉันทำการลดน้ำหนัก แต่มันก็ต้องใช้เวลาแบบ ยาวนานนิดนึง อาจจะเป็นวิดีโอนี้อันแรกก็ได้ งั้นก็ขอแนะนำตัวก่อน ดิฉันชื่อพอดนะคะ เป็นกระเทยที่แบบกระเทยจริงๆนี่แหละ กระเทยบ้าๆบอๆซึ่งวันนี้ดิฉันจะมาทำอะไร ดิฉันจะมาทำการรีวิวเครื่องเลเซอร์ขนนะคะ ซึ่งเครื่องนี้ชื่อว่า Ice 2 IPL Hair Removal System นะคะ ก็จะกำจัดขนได้ที่บ้านในราคาย่อมเยาใดๆ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะทุกคน เราจะออกไปทำที่คลินิกไม่ได้ เพราะว่ามันปิด แต่มันก็ใกล้จะเปิดแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไรเราซื้อมาแล้ว อีเครื่องเนี้ยสับดิฉันซื้อมาจากใน Instagram ที่ชื่อว่า Beauty Organ นะคะ ซึ่งถ้าดิฉันทำให้มันขึ้นได้ก็จะให้ขึ้นตรงนี้นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือเปล่า ถ้าขึ้นไม่ได้ทุกคนก็พิมพ์ Beauty แล้วก็ต่อด้วย August ที่เดือนสิงหาค่ะ ต่างๆนานา ก็ search ไปก็จะเจอเครื่องนี้ราคาที่ 3,750 บาท น่าจะประมาณนี้ส่งฟรีด้วยนะคะ EMS กี่วันเองก็ได้มาอะเปิดมาดูข้างในต่างๆนานาเขามีอะไรให้มั่ง ใบประกันค่ะจ้ะ1 ปีนะจ๊ะ ของเขาก็มีใบประกันแน่ วิธีการทำค่ะภาษาไทยเผื่อแบบ มีบางคนโง่ภาษาอังกฤษอาทิเช่นฉันอะไรเงี้ย ก็ดีเอาจริงฉันก็ทำไปแล้วหลายรอบแล้วแหละ แต่เพิ่งมาทำรีวิวเพราะอยากทำ YouTube อยากเป็นบตก อันนี้ก็เอกสารภาษาอังกฤษว่ามีข้อมูลต่างๆอะไรให้ ภาษาไทยก็มีภาษาไทยมีหน่อยเดียวเอง อ่ะ อีเครื่องนี้ 400,000 ช็อตนะคะ แต่อีเขาบอกเนี่ย ความยาวคลื่นอยู่ที่ 510 ถึง 1,200 นาโนเมตรค่ะ มีความแรงอยู่ 5 เลเวลนะคะทุกคน พื้นที่ในการยิงอยู่ที่ 4.5 cm กำลังสองก็คือตารางเมตร ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ น้ำหนักของ Product ที่ 285.5 กรัมนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้หนักอะไรมาก อันนี้ก็เอกสารต่างๆนานา ถ้าอยากรู้ตอนซื้อก็สามารถอ่านได้นะคะ อ่ะ อันนี้คือตัวเครื่องนะคะ เห็นไหมมันอันใหญ่ปะ มันก็รูใหญ่อยู่ตรงนี้มันเย็นๆ มันจะเย็นขอบๆนะคะ เย็นเย็นแบบเย็นเหมือนน้ำแข็งมาทาบอะไรเงี้ย ปกติตอนที่แบบไปทำที่คลินิกมันจะแบบมันมีลมเย็นใช่ไหมที่มันจะแบบยิงเป่าขึ้นมาวูวูวูแล้วเขาก็แบบยิงแปะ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 ไปอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็บอกว่าเจ็บอยู่นะ ถ้าเกิดแบบ ยิงอ่ะต้องแบบค่อยๆไปแบบ3 4 5ค่อยขึ้นไป อย่าแบบบุ่มบ่ามไป5เลยถ้า5เดี๋ยวหน้าจะไหม้ เพราะหน้าจะแบบไม่ทนทานขนาดนั้น แล้วเขาก็มี อะแดปเตอร์นะคะ ก็เอาไว้เสียบกับเสียบได้กับไฟบ้านปกติเลย แล้วก็มีมีดโกนให้ด้วยนะคะ ก็โกนก่อน อันดับแรกเราโกนขนก่อนค่ะ แล้วถึงจะแบบยิงเลเซอร์ต่างๆนานา อ่ะ how to การใช้ ก็โกนขนก่อนหนึ่ง แล้วก็เครื่องเนี่ยเอาต่อ แล้วต่อปลั๊กแล้วนะคะทุกคน ต่อ แล้วก็เสียบปลั๊กไฟปกติไฟบ้านปกติเลยนะคะทุกคนไม่ต้องแบบต้องไฟรุนแรงใดๆต่างๆนานานี่ถ้าเสียบปลั๊กแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ ถ้าขึ้นไปมึงกดจ้ะ เห็นไหมทุกคนได้ยินเสียงวือวือไหมอันนี้คือน้องจะกำลังทำความเย็นละ ทุกคนเห็นตรงนี้ปะ ตรงอันเนี้ยขีดขีดอันเนี้ยจะเป็นขีดหนึ่งนะระดับหนึ่ง ไม่ขึ้น สองเห็นไหมสองละ สามนะคะงั้นทุกคนจะแบบเราดิฉันจะเริ่มทำให้แบบตั้งแต่ระดับ3ขึ้นไปนะคะเราจะมารู้กันว่าเจ็บหรือเปล่าแต่สำหรับดิฉันก็เดี๋ยวจะบอกกันละกัน คืออะไรใดๆอ่ะ แล้วก็ปล่อยน้องทำความเย็นก่อนตัวเลขตัวนี้จะเป็น400,000ช็อตนะคะ ต้องแบบตอนมาใหม่ๆจะเป็น400,000ช็อตแต่ตอนนี้ดิฉันทำไป สักประมาณอาทิตย์กว่าๆได้แล้วมั้งคะยิงแบบเขาให้ระยะเวลายิงช่วงแรกแบบอาทิตย์ละ2ครั้ง แต่ดิฉันยิง2วันครั้ง เพราะว่า จะได้ให้มันหายไปหมดโอ๊ยจักแหละ อ่ะหลบหน่อย เดี๋ยวดิฉันจะมีการยิงแขนนะก็เลยแบบใส่เสื้อ แขนสั้นนิดนึง ทุกคนเห็นไหมหนังหน้าของดิฉันมันจะแบบ อันนี้นิดนึงอะทำการโกนก่อน จากกระจกที่เรามีเพียงน้อยนิดก็คือกระจกโดเรมอน แล้วก็ส่องก่อน แล้วก็โกนในสุดที่เราต้องการจะยิงน้องเนาะ ใช่ไหมคะก็จะยิง ตอนที่มีขนตอนนี้ก็คือมีแค่แบบ หนวดกับเคราอะไรแบบประมาณนี้อะเราจะยิงระดับ3ก่อนนะคะพอมีตอนนี้มันเย็นละเห็นไหมถ้าจับตรงนี้มันจะรู้สึกว่าเย็นมากอะ เราจะมาลองยิงตรงนี้ ทุกคนไม่ต้องตกใจเอาจริงต้องใส่แว่นอะเขามีแว่นให้ด้วยนะคะ แว่นอันนี้คือเขามีให้อะเราใส่เป็น prop เก๋ๆปะ เนี่ยเอาทาบลงไปพอทาบเสร็จเนี่ยน้องจะกระพริบกระพริบแสดงว่ายิงได้ละทุกคนหลับตาเลยนะคะจะได้ไม่ตกใจ1 2 3เห็นไหม ทุกคนได้กลิ่นไหม้ไหมคะดิฉันได้กลิ่นไหม้เพราะหนวดดิฉันตรงนี้ก็ยิงซ้ำอยู่ที่เดิมประมาณ3รอบแต่ก็วนไปก่อนนะคะก็ยิงไป1 2 3 1 2 3แล้วก็วนมาอีกรอบเนี่ยค่ะให้แบบยิงซ้ำประมาณ 3-4 รอบแต่ดิฉันขออนุญาตไม่ใส่แว่นตานะคะรู้สึกแบบร้อนยังไงไม่รู้แต่ก็ใส่อาศัยและใส่เป็น prop อะ เราจะทำการยิงนะคะ ระดับ3ดิฉันรู้สึกว่ามันไม่รุนแรงพอสำหรับใบหน้าดิฉันที่แบบมันทำมามากแล้วอะค่ะ รู้สึกแบบหน้าฉันมันด้านไปแล้วฉะนั้นดิฉันก็จะปรับขึ้นไประดับ5เลยนะคะซึ่งระดับ5มันจะเจ็บมากอ่ะโอเค เราจะตกใจแค่แสงนะตอนแรกๆที่เราทำจะรู้สึกว่าตกใจแสง ที่ดิฉันจะมาทำ YouTube เพราะว่าดิฉันอยากได้ตังค์และดิฉันอยากเลี้ยงแมว พระมารดาของดิฉันนะคะ เขาจะให้เลี้ยงแมวก็ต่อเมื่อดิฉันหาตังค์เองได้ ฉะนั้นทุกคนก็ถ้าดูก็ดูนะคะ แบบต้องดูแล้วกดไลค์กดแชร์ดิฉันด้วย เพราะดิฉันจะได้มีตังค์ไปเลี้ยงแมว ดิฉันอยากเลี้ยงขาวมณีมากเลยค่ะ อีแมวสีขาวๆ น้องดูเชิดเชิดเลิศเนาะ แล้วก็ยิงแบบนี้ยิงต่อไปเรื่อยๆจนแบบ หมดบริเวณที่เราต้องการบำบัดอะ บำบัดก็คือเลเซอร์เฉยๆนะ ตรงหน้าดิฉันไม่รู้สึกอะไรแล้วอะ ดิฉันรู้สึกว่า หน้าฉันด้านชาไปแล้วอะ ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไร แต่เดี๋ยวเราจะไปยิงตรงแขนนะคะทุกคน ซึ่งตรงแขนดิฉันจะรู้สึกว่ามัน อาจจะเจ็บ เพราะยังไม่เคยยิงแขนนะคะ แบบแขนบางคนขนเยอะเหมือนกันนะเห็นปะ ต่างๆ ก่อนเลเซอร์ทุกคนต้องล้างหน้าก่อนนะคะ เหมือนดิฉันนะคะ ต้องล้างหน้าสดนะคะ แต่มีการทาลิปนิดนึง เพื่อว่าจะได้ไม่เป็นแบบ ผีเกินไป ศพเกินไปอะ ตรงหนวดเจ็บนะคะ ตรงที่มีขนเยอะๆมันจะเจ็บ แค่เจ็บแบบมดตัวเล็กๆ สำหรับดิฉันนะ ตอนนี้ดิฉันยิงจนมันชินละ อาจจะแบบตอนที่ไปทำ มันไม่ได้แรงขนาดเท่าที่แบบตอนไปหาไปเลเซอร์ที่แบบที่คลินิกนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปทำคลินิกก็คือกลับมาก็คือขนร่วงเลย แต่ทำเองอ่ะมันไม่ได้เชิงว่าร่วงเร็วขนาดนั้นอ่ะ มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดิฉันมีแรงบันดาลใจในการจะเลี้ยงแมวจากผู้ชายนะคะ เมื่อก่อนแบบ ไม่ชอบแมว ไม่ชอบเวอร์ แต่ผู้ชายแบบ เจอผู้ชายชอบแมวรักแมวเรารู้สึกว่า เอ้ย เดี๋ยวอบอุ่น ก็เลยอยากเลี้ยงแมว เพราะว่าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดมาดูตอนอีกรอบหนึ่งตอนที่เราเลเซอร์แขนกันแล้วกันนะคะ ต่อนะคะทุกคนมาเราจะมาวาดถึงแขนกันแหละ ซึ่งแขนดิฉันเป็นคนขนเยอะมากเห็นปะเห็นปะ มันสะท้อนกับไฟเนี่ย เห็นไหม ดิฉันแบบจะลองแบบทีละข้างก่อน อ๋อ อีกเครื่องเนี้ยมันจะมีโหมดออโต้นะคะทุกคน แบบตรงมีไฟกระพริบเนี่ย พอเรากดค้างแบบ3วิ นี่เห็นปะน้องจะเปลี่ยนจากอันนั้นไปกับกระพริบมี auto กับ manual เนาะซึ่งเอาอีกอย่าง ขออภัย อันนี้จะเป็นแบบ auto แล้วเนาะเมื่อกี้เป็น manual ที่แบบเราต้องการแบบยิงใน area ที่แบบ พื้นที่ที่เราต้องการแบบ fix จริงๆแบบไม่ให้ต้องออกนอกลู่นอกทางแต่ถ้าแบบเยอะเกินจริงๆก็ไปใช้ auto นะจ๊ะมันจะแบบทาปุ๊บยิงปะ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 ดิฉันที่เคยลองทำแขนมาก็คือลองทำตรงนี้มานิดนึงอะลองมาเดี๋ยวก่อน ซึ่งมันเจ็บนะคะยิงตรงแขนนะเราจะมาทำการโกนแขนขนก่อน
One, two, three, come on!
อ่ะทุกคนหลังจากแบบโกนมานิดนึงแล้วเห็นปะตรงที่โกนมันก็จะแบบเป็นรูๆนิดนึงเราจะมาลองยิงกันค่ะ แต่ฉันคาดว่ามันเจ็บแบบเพราะมีขนเยอะอ่ะลองนะลองแบบลองแค่ตรงนิ้วก่อนเนาะ คนมันเจ็บมากเลยอะเจ็บเหมือนมดกัดอะ ไม่ใช่มดตด มดดำอะ เจ็บเจ็บเจ็บแบบมดดำกัดอะมดดำกัดหลายๆตัว อ่ะโอเคเราจะพยายามเราจะไม่ตกใจ แต่มันเจ็บนะคุณเจ็บเหมือนมดดำกัดอะมดดำตัวเล็กมันไม่ใช่ตัวเล็กอะทุกคน เคยเห็นปะ หน้าตามันจะเป็นตัวดำๆอะ ย้อนอดีตกับมดดำนะ อีมดดำเนี่ยเมื่อก่อนอะตอนเป็นเด็กประถมเนี่ย เราจะไปเล่นสนามหญ้าเล่นสนามหญ้าแล้วก็จะมีรูมดดำอะรูมดดำมันจะอยู่ในรูใช่ไหมแล้วก็จะมีต้นหญ้าที่แบบ เจ็บนะเนี่ยต้นหญ้าที่แบบมันจะมีแบบ ดอกที่เอามาแบบเอามาถักถักทอกลายเป็นวงเป็นแหวนเป็นสร้อยคอกำไลข้อมืออะไรเงี้ยเด็กบ้านนอกเนาะดิฉันเป็นเด็กบ้านนอกเนาะ เด็กบ้านนอกใสๆเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้ไม่ใสแล้ว เพราะว่าโตแล้ว เราเอามดมา เอาต้นหญ้าไปแหย่รูมดเพื่อให้มดกัดหญ้าแล้วเราก็ดึงหญ้าออกมาเพื่อที่จะจับมันเอามาชนกันพอชนกันปุ๊บบาปจ้ะพอบาปแล้วทำไงไปนั่งพื้นหญ้าพอนั่งพื้นหญ้ากับมีเพื่อนไปนั่งคุยเมาเมามอยกับเพื่อนตอนแบบประถมสรุปมดกัดขาจ้ะ แล้วก็ได้เป็นรอยมาเลยจนถึงวันนี้ นั่นแหละก็นี่คือแบบสตอรี่มดดำของฉัน อันนี้ก็ยิงไปเรื่อยๆมันก็เจ็บนะ แต่ก็พอทนได้แต่กลิ่นไหม้แบบไหม้แรงมากเลยอะ เหตุผลบางเหตุผลที่เราควรไปทำคลินิกเพราะว่าเราจะได้ไม่เสียเวลาทำเองเพราะนานอะ แขนแต่ละข้างมือแต่ละข้างก็นานเหมือนกันนะคะแบบ หน้าเมื่อกี้ที่ดิฉันยิงคนเดียวนะนั่งจากการพอดวิดีโอจากทุกคนไปก็ประมาณเกือบ20นาทีกว่าจะยิงเสร็จ อยากเป็นบตบกจริงนะทุกคนอยากแต่งหน้าอยากแต่งหน้าแฟนตาซีอย่างเงี้ยว่างๆไม่มีอะไรไป collab กับคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยเจอคนเยอะแยะมากมายเลย แต่ก็อยากกินแบบอยากเที่ยวอยากทำ vlog เที่ยวอยากทำทุกอย่างที่ทำได้ซึ่งตอนเนี้ยดิฉันทุกคนรู้ใช่ไหมว่าดิฉันต้องการเงินเพื่อจะมาเลี้ยงแมวดิฉันก็เลยจะทำการแต่งนิยายจ้ะตอนนี้แต่งได้2ตอนแล้วนิยายเกย์นะจ๊ะเพราะว่าชายหญิงไม่เข้าไม่ถึงค่ะ แต่นิยายแบบ เกย์อะไรเงี้ย เอาจริงก็ควรแบบเริ่มระดับต่ำๆมานี่แต่ดิฉันเริ่มระดับ5แล้วก็เลยเจ็บอะ ยิงซ้ำวนๆไปก่อน แต่ร้อนนะ ร้อนแหละก็เลยทำให้เจ็บ ทำได้ทีละหน่อยนะคะทำเสร็จโกนทำเสร็จโกนจะได้แบบ จะไปโกนขนหมดเป็นคนขนเยอะมากเลยนะคะทุกคน อีกหน่อยถ้าเกิดช้าอีกหน่อยคือเป็นลิงอ่ะ เจ็บ เจ็บนะแต่ก็แบบ ไม่ได้เจ็บเท่าแบบ ไม่เจ็บเท่าตอนเลเซอร์ขา คนดิฉันเป็นคนขนเยอะอยู่แล้วใช่ไหมขาฉันจะขึ้นแบบเป็นตอเป็นตออ่ะแล้วก็แบบดำๆอ่ะเคยเห็นตาน้ำเขียวที่มันขึ้นอ่ะมันเจ็บแบบ เจ็บเจ็บอ่ะ เจ็บมันแบบเอาไม้มาฟาดแล้วให้มันแดงเถือกแบบนั้นแล้วแบบฟาดซ้ำไปที่เดิมให้มันช้ำ ก็เจ็บ เจ็บแบบเจ็บเจ็บจริงๆอ่ะ ทุกคนที่ฉันอยากเลี้ยงแมวจริงๆนะคะ ถ้าดูก็ดูให้จบแบบดูผ่านๆนี่แบบ แต่ดิฉันก็ยังไม่รู้เลยนะคะแบบการได้เงินของ YouTube มันได้มายังไงก็ไม่รู้ จ้างก็ได้นะคะ เนี่ยใครอยากจ้างดิฉันจ้างได้ค่ะจะจ้างรีวิวอะไรก็รีวิวของกินก็ได้ค่ะดิฉันกินเก่งมากแต่ดิฉันจะรีวิวของกินได้แค่พฤหัสนะคะเพราะเป็นวัน cheat day ของดิฉัน วันอื่นกินไม่ได้ค่ะวันอื่นก็กินได้แต่แบบ ผักนึ่งไข่ต้มของนึ่งของต้มอกไก่นึ่งกินได้แค่นั้นแหละ เพราะลดน้ำหนักเนาะวิธีคนลดน้ำหนักก็ต้องไปทำแบบนี้แหละ ดิฉันลดน้ำหนักด้วยวิธีอะไรคนอยากรู้ไหมน้ำหนักลงเร็วมากเลยนะ1อาทิตย์ลงไปโลครึ่งแหละ ถ้าทุกคนอยากรู้คนรอค่ะดิฉันวิดีโอต่อไปดิฉันมาแน่ค่ะลดน้ำหนักนะ เอาแบบ1อาทิตย์ก่อนแม้แบบข้อมูล ข้อมูลลดน้ำหนัก1อาทิตย์เนี่ยเป็นไงเนาะโอเคทำแบบนี้นะคะคุณทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาแบบติดตามผลครั้งต่อไปกันว่าแบบมันจะดีแค่ไหนแต่เท่าที่ทำกับหน้านะคนมันดีมากเลยนะเพราะว่าขนไม่มีเห็นปะ จากดูในแบบในกล้องไม่ค่อยมีแล้วมันก็จะมีแค่แบบตรงนี้ที่มันแบบ มันมีเยอะๆอะค่ะมันก็จะขึ้นมาบ้างฉะนั้นเราควรเลเซอร์แบบบ่อยๆหน่อย ก็ตามที่เขาบอกก็แบบ อาทิตย์ละ2ครั้งแต่สำหรับดิฉันอาทิตย์ละ3ครั้งค่ะ2วันครั้งเนาะอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ฝากติดตามนะคะฝากติดตามช่อง YouTube ของดิฉันด้วยช่องชื่ออะไรดีอ่ะ ฉันจะตั้งชื่อช่องว่าพัตตี้ เอาปะพัดแบบชอบชื่อแบบพี่เมอา เมอาแล้วมีตัว R ตามอ่ะดิฉันจะใช้พอตตี้แล้วก็มี Y 2ตัวนะคะทุกคน คนติดตามฉันด้วย กดไลค์กดแชร์ Subscribe ใช่ไหมเขาเรียกต่อ Subscribe ดิฉันด้วยนะคะเผื่อดิฉันจะมีตังค์แล้วเลี้ยงแมวได้เลี้ยงแมวให้ฉันได้เลี้ยงแมวฉันทำ vlog เลี้ยงแมวไปหาแมวซื้อแมวให้คนดูค่ะตัวกี่บาทฉันก็จะไปซื้อขาวมณีนะคะทุกคนตาอยากได้ตาสองสีแต่ตาสองสีมันแบบน้องเหมือนจะพิการแต่แบบเอาสีเดียวก็ได้ แมนก็ถ้าเกิดแบบหาขาวมณีไม่เจอจริงๆก็น่าจะแมววัดแถวๆนี้แหละก็ไปหามาเลี้ยงเพราะอยากเลี้ยงแมวเพราะอยู่คนเดียวเหงาจ้ะ โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ดิฉันจะจากลากันไปเท่านี้แล้วก็ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเอาครับเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดิฉันด้วยนะคะช่องพัตตี้ค่ะ บ๊ายบาย เหมือนคนบ้าเลยบ๊ายบาย